สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะทุกคนมาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะพี่น้อง มักก๋วยเตี๋ยว คนมักก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาดูค่ะ อกไก่ อะไรซี่โครงหมูนะคะ อกไก่ซี่ชิ้นค่ะ มักก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะคะก๋วยเตี๋ยว หิวพี่น้องมาชวนพี่น้องกินเป็นหมู่ค่ะ กินเป็นเพื่อนนะคะ เห็นบ่หลายบ่พี่น้อง
If you can find a fitting room，去到啲百貨公司啊，嗰啲鋪頭啲
วันนี้นั่งข้างในบ้าน นั่งข้างในข้างนอกมันหนาว วันนี้ข้างนอกหนาวอากาศเย็น ก็เลยเข้ามานั่งกินข้างในบ้านนะคะบ่ได้นั่งอยู่ระเบียงค่ะ ระเบียงข้างนอกมัน มันหนาวค่ะพี่น้องมัน
Uh, now after buying some
เลยเข้ามานั่งข้างใน อยู่ระเบียงมันหนาว อากาศเย็น
包都係時㗎，買咗啲衫。
อืม
Yes, you can go for
มาค่ะพี่น้อง อร่อย มาแรงสิกินสุกี้ค่ะ สิกินอะไรเขาเรียกอะไร ที่นี่กับสุกี้น่ะ มันหนาวเลยสิกินแบบแบบน้ำน้ำวันนี้วันศุกร์นะคะ
或者咧有啲鋪頭
หนาวค่ะพี่น้องหนาว หนาว มื้อนี้อากาศเย็น อากาศหนาว อุณหภูมิลดลงจากเมื่อวานเยอะเลย เจ็ดองศาค่ะ เจ็ดองศา <coughs> แต่ก็บ่นี่หรอก แต่มันก็หนาวอยู่นะคะ ข้างนอกมันร่ม ที่ระเบียงมันลม ก็เลยมานั่งกินในบ้าน เด็กๆเรียนหนังสือ ลูกสาวเรียนถึงเที่ยง เที่ยง ถึงถึงบ่ายโมง ลูกชายนอนอยู่โซฟา
Right, that is a
แต่ผนังมันสีขาวค่ะ มันเลย เลยเป็นแบบนี้ ผนังมันขาว
You must keep
แล้วเป็นโต๊ะ
receipt. Receipt. Okay, you must keep the receipt. Receipt. 有收據，有張單先可以。
มาค่ะพี่น้อง แซ่บหลายถ้วยใหญ่ๆเนาะชามใหญ่เบ้อเร่อเลย มีหยังก็ใส่ไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าแปมใส่ผักเยอะ เป็นคนมักกินผักค่ะ แต่บ่มักผลไม้ปานใด
I like the dry red color.
Vibrant.
ช่วงนี้จะกินผักสดไม่ค่อยได้เพราะว่าย่านโควิดค่ะ
誒名牌衫
ต้องผ่านการลวกก่อนนะคะ
去旺角去旺角買衫啦，名牌衫。但係有啲咧，譬如一啲名牌嘅鋪頭啲衫。
ที่จริงในตู้เย็นมันมันมีเบิร์ดนะคะผักสด พวกเห็ดพวกอะไรมันมีเยอะแยะแต่ว่า เอ่อ
Designer clothes.
มันอันตรายค่ะช่วงนี้เพราะว่า โควิดมันจะกลัวความร้อนมัน
Designer
สิย่านความร้อนค่ะเพราะว่าเราต้องลวกก่อน
designer clothes, they are very expensive. Expensive.
ตำถั่วสิก็ต้องผ่านน้ำร้อนก่อนมันก็จะสิแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ถ้ามะละกอนี่ไม่ต้องผ่านหรอกเพราะว่าเขาปอกเปลือกอยู่แล้ว แต่ก็ต้องระวังค่ะ
係啦。Okay, what is your favorite pastime?
ผักนะ คะ
My favorite pastime
ยังมาแรงที่
shopping.
ทำ
And she likes shopping very much.
กิน แจ่วฮ้อนนะบ้านเฮาว่ามีทุกอย่างลวกลงไป
中意買嘢。Yes, English is shopaholic. She is a shopaholic. Shopaholic. 啊，shopaholic.
อากาศหนาวเหมือนค่ะคุณพ่อ
So, okay. Uh, now, but when you buy things, you have to be careful. Don't overspend. Not overspend. What is overspend? 係啦，超支啦，overspend 冇錯咗。Okay. Now, and then you have to see if it is affordable. 如果係
อืม รสชาติ จัดจ้านมาก
Okay. Now, and sometimes you can go to some places to buy the things, they are cheaper. Places. Factory outlets. Outlets. Factory outlets. Factory 工廠一啲直銷店。
แปมจะเป็นคนมักกินอกไก่ บ่มักกินปีกไก่
Factory outlets 啲人咧去日本旅行咧，
อืมแล้วก็ ถ้าไก่แบบบ้านเฮากินอยู่ค่ะแบบที่เขาทำเอ่อย่างไก่ย่างน่ะกินอยู่ค่ะ ถ้าอยู่นี่ถ้าทำไก่ซีอิ๊วอะไรแปมบ่ค่อยกินจะไม่ค่อยกิน ตรงเนื้ออย่างอื่นมักสิกินอกไก่
即係好似平大平賣 factory outlets。
ที่อ้วนนี่อ้วนเพราะไม่ออกกำลังกายเพราะไม่ทำอะไรเลย
And then we have clearance sale.
ก็ดู เบิ่งหุ่นแน่เบิ่ง อยู่บ้านนะ ก็เล่นนิดๆน้อยๆเล่นหุ้น
Have seen a lot of
ไม่เยอะนะคะ
lesson the words together. Okay, hand out.
พอได้กินก๋วยเตี๋ยวซื้อหุ้นพอได้กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
Say the words hand out Together, please say
อืม
out
อร่อยมาก กระดูกหมูเปื่อย เปื่อยแห้งค่ะ
你聽唔聽到我講嘢啊？
เริ่มร้อนแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มร้อนแล้ว ขอโทษนะคะเด้อถอดเสื้อเส้นหนานะ ช่วงนี้สิมากินข้าวให้พี่น้องกินเป็นหมู่สิมาได้คุยกัน มันเหงาค่ะเพื่อนๆไปไหนก็ไม่ได้ อยู่แต่บ้าน ยังดีว่าลูกๆ <coughs> เด็กๆยังอยู่บ้านก็พอได้คุยกัน มันลงไปซักกับว่าไหนนะคะ ก็ไปได้อยู่ดอกแต่ว่า ก็ไม่อยากไปเพราะว่า ถ้าเกิดอีหยังมามันก็เพราะว่าครอบครัวเราเนาะ โรคตัวนี้มันติดกันง่ายก็เลย อยู่บ้าน ซื้อกับข้าวแล้วก็ขึ้นบ้าน ในเวลาก็อีกเครื่องหนึ่งก็ดูหุ้นไปด้วยนิดๆหน่อยๆ แก่เส้งไปพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยว แปมจะเป็นคน คนชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำบ่ค่อยมักผัดไทยผัดซีอิ๊วก็บ่มักนะคะ มักกินก๋วยเตี๋ยว มักมักกินเส้นที่เป็นน้ำแล้วก็บ่มักกินเส้นหมี่ เส้นหมี่เส้นหมี่เขาเรียกอะไร มักกินเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แล้วก็เส้นหมี่ขาวแบบนี้มักแล้วก็สิบ่ค่อยมักกินเส้นหมี่หยกบ่บ้านเฮาเอิ้นหมี่หยกหมี่เหลืองหมี่หยังบ่มักค่ะ
Designer Designer
สื่อเวลาทำก็ทำให้ ลูกๆให้แฟน <coughs> ตัวแฟนเองก็ จะกินแบบนี้ มักกิน มาเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อมากินเป็นหมู่แน่ ใกล้จะจะตรุษจีนแล้วที่เมืองจีนก็ระบาดแล้วนะคะโควิด คือสิบ่ได้ไปดอกจีนก็ดี เริ่มสั่งปิดปิดเมืองแล้วค่ะ ปิด แต่จีนเขาทำได้นะคะเขาเขาเข้มข้นค่ะ เขาก็มีเงินเยียวยาของเขาเขาเพราะว่ารัฐบาลจีนเขามีเงินไง เขาทำได้เขาบ่ได้ เขาไม่เหมือน เดี๋ยวอย่าเปรียบเทียบกันเถอะแต่มันแตกต่างกันค่ะ เขาบอกปิดเขาปิดเลย เขายังมีระบบคอมมิวนิสต์อยู่นะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้เสรีทั้งเบิดนะนะคะ แต่ก็เสรีขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่หลายกว่าตะกี้ แต่ว่า รัฐบาลเขาก็ เขาคุมได้เขาทำได้ เพราะว่าเขา เศรษฐกิจเขาแม้นมันก็แย่กันทั่วโลกแต่ว่า แต่ว่ารัฐบาลเขามีเงินไง เขาก็ทำได้ เรื่อง แล้วเรื่องเศรษฐกิจอย่างอื่นพวกบ้านพวกอะไรตึกอาคาร ก็ยังพุ่งอยู่ค่ะ ยังขึ้นสูง ไม่มีลดบ่คือบ้านเฮานะคะ ของไทยซื้อไว้แล้วสิขาย มันมีกำไรดอก ที่ของที่ไทย ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ แห่งหาคนซื้อยาก ประกาศจนว่า ประกาศขายประกาศจนว่า ยังขายบ่ออก ของไทยนะคะ แต่ถ้าของฮ่องกงของจีนก็ยังขายได้ปกติ ราคาก็ยังสูงอยู่ ยิ่งประเทศจีนเนี่ยราคาบ่ลงเลยค่ะ ฮ่องกงนี่ยังยังยัง ลงนิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะ จีนจนถึงทุกวันนี้ยังพุ่งอยู่ยังขึ้นเฉย บ่ได้สนขึ้นอย่างเดียว ของจีนนะคะ
Okay, my favorite special bread is Jack. Okay, what's bread? What's the meaning of bread?
แล้วก็ช่วงนี้เขาเปิดเสรีให้คนฮ่องกงเข้าไปซื้อได้แบบ เอ่อ ช่วงช่วงนึงนี่เขาสิปิด คือฮ่องกงนี่คือคนฮ่องกงเข้าไปซื้อเขาให้ซื้อได้แค่คนละหลัง แต่ต้นๆเมื่อปีเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสองพันสองพันกว่านี่ยัง มีตังค์ซื้อได้ตลอด แต่มาพักหลังนี่เขาจะเขาจะเขาจะหยุด เขาให้ซื้อได้แค่คนละ คือมีแล้ว กับบ่หายถ้าซื้อหลังต่อไปก็ภาษีทบต้นทบต้นทบต้นขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เปิดเปิดเสรีให้คนฮ่องกงเข้าไปซื้อได้อีกแล้ว บ่จำกัดนะนะคะมีเงินก็เข้าไปซื้อได้อย่างนี้นะคะเพราะว่าฮ่องกง คนฮ่องกงนี่ ซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยมันซื้อยากค่ะพี่น้อง มันแพงแห้ง ถามว่าสิมีเงินอยู่แค่ สองสามล้าน เหรียญนั่นสิสองสามล้านเหรียญอย่าคิดค่ะฮ่องกงบ่มีทางซื้อได้ นอกจากสิเอาเป็นเงินพอซื้อซื้อดาวแล้วก็ค่อยๆผ่อนน่ะนะคะ สองสามล้านเป็นเงินดาว ก็ค่อยผ่อนเอาก็คือบ้านเฮาสิได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนอกจากมีงานประจำ งานหลักบางเทื่อพอเศรษฐกิจบางเทื่อมันก็ปลดคนงานเนาะถ้างานรัฐบาลจังซี่เฮาก็ยังดีแน่แบบว่ามันก็บ่ได้มันบ่ปลดจังซี่นะคะ
Style
ก็คือบ้านเฮาเนี่ย
受到咩啟發？
ทำมาค้าขายก็ ลำบาก
係
อืมตะกี้เพื่อนโทรบอกบอกว่าตึกที่เขาทำงานจะเอามา
誒潮流啦，好誒 best 好 fashion。
เจ้าสิวางไหนพี่น้องเอ้ย ถ้าคนยังมีพอมีสมบัติขายได้ก็ยังพอได้กินน่ะนะคะ เว้าภาษาเว้าเว้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยบ่เป็น หัวตลกเจ้าของนะคะ กินไปน้ำคุยไปน้ำ เอามากินหล่อหนาพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเขาคือสิ หากินง่ายอยู่ดอกค่ะอยู่เมืองไทย เนาะ อยู่นี่มันก็เฮ็ดกินน่ะนะคะเอาไปซื้อก็ง่ายอยู่ดอกไปซื้อกินไปนั่งแต่ทุกมื้อนี้ ไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะไปนั่งที่ร้านนะคะเพราะว่ามัน มันอันตราย
Skinny jeans 好啦，有啲 stretchy stretchy
มันขาวแห้ง ผนัง ผนังบ้านขาวมันก็เลยขาว
Skinny jeans are made from stretchy fabric. Skinny jeans have to use fabric stretchy fabrics.
กินไปคุยไปสำหรับพี่น้องเนาะกินนิดนึง
T-shirts 係英文嚟㗎。Stand back.
ก็สิมาคุยสัพเพเหระกับพี่น้องมื้อละนิดละนิดแก้เซ็ง เว้าไปก็สิ ไม่ได้อัด ไม่ได้ไลฟ์สด เดี๋ยวเฮ็ดเป็นก่อน จะให้ไลฟ์มาคุยกับพี่น้อง
貼身啦，啲係非常之鬆身。
ค่อยๆเฮ็ดเล่นไปซะกินไปคุยไปมันจังบ่เมื่อยบ่เบื่อ ไปไหนไม่ได้ อยากคิดว่าจะได้ไป ไปทั่วนั่นนี่บ่มีราคาปีนี้ตรุษจีนนี่นั่งอยู่บ้านนี่แหละ นั่งแงกอยู่บ้าน ไปบ่ได้
Skinny
กินหลายบ่ค่ะพี่น้อง อกไก่ชิ้นที่สาม อกไก่ชิ้นที่สี่ แบบนี้กินเบิร์ดนะคะพี่น้องกินเบิร์ดค่ะกินเบิร์ดบ่ต้องห่วงกินเบิร์ด กินหมดไม่เหลือเลย ใช่แต่พี่น้องผู้ใดเด็กอยู่บ้านกิน อาหารบ้านเฮาน่ะนะ อยู่นี่มีนะคะแต่เฮ็ด บอกเลยยอมรับ เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เก่ง ซื้อซื้อพริก พริกหยวกนะคะบ้านเฮา ซื้อมาแล้ว เตรียมสิตำหอมกับแก่แล้วกระเทียมแก่แล้ว บ่เฮ็ดดอกเพราะว่ารู้เจ้าของว่าเฮ็ดแล้วก็บ่แซ่บนะคะ บางทีก็นั่งรถออกไปไปซื้อเอา ที่เขาทำอยู่ร้านไทย ก็เอามาปรุงเติมเอานะคะมาเติมเอาอีกนิดนึงรสชาติที่ตัวเองชอบ
Silk skirt, flowered silk skirt. 好啦，嗱，返工嘅日子咧，啲人咧就會着西裝、呔啊，大錶。如果週末咧，
แซ่บหลายพี่น้อง กินหน่อย
休閒嘅裝 casual outfits，casual 即係休閒嘅 casual， OK casual outfits。
เอามากินให้พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะไปกันเด้อ ไปแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะคะ พอโควิดมันล้างมือออกไปไหนก็ พยายาม ใส่แมสที่จริงเนี่ยแมสถ้าให้มันสิดีอีหลีถ้าป้องกันได้ดีก็ซื้อแมสแบบแมสอะไรอนามัยน่ะนะคะที่สีฟ้าๆสีหยังนั่นก็ดีนะคะผมซื้อว่าสิป้องกันได้ดีกว่าแมสผ้าบ้านเฮานะคะ แล้วพี่น้องเด้อถ้ามีกำลังซื้อก็ซื้อแมสที่เอ่อ เป็นแมสอนามัยแมสที่เขาป้องกันโรคโดยตรงนะคะ อ่าแมสผ้าก็เอาติดตัวไปนำเวลาจำเป็นจังซี่นะคะถ้ามีมีแมสที่ว่า เอาไปที่ผู้คนเยอะๆก็พยายามใส่ที่มันป้องกันได้ดีที่สุดนั่นแหละ อย่าใส่แบบ อืมบางทีแบบผ้ามันมันกรองบ่ได้นะคะแต่มันป้องกันแต่ข้างนอกนิดๆแค่นี้เองนะคะทุกคนนะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลคนรอบข้างนะคะรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย